เมื่ออัครทูตเปโตรและยอห์นได้ช่วยชายคนหนึ่งที่เป็นง่อยตั้งแต่กำเนิดนะครับได้ลุกขึ้นมาเดิน ท่านบอกว่าอย่าเข้าใจว่านี่เป็นเพราะฤทธิ์หรือความชอบธรรมของพวกข้าพเจ้า แต่เป็นโดยพระนามของพระองค์ในกิจการบทที่ 3 ข้อ 16 นะฮะท่านบอกว่าโดยความเชื่อในพระนามของพระองค์ พระนามนั้นจึงได้กระทำให้คนนี้ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นและรู้จักมีกำลังขึ้น คือความเชื่อซึ่งเป็นไปโดยพระองค์ได้กระทำให้คนนี้หายเป็นปกติต่อหน้าท่านทั้งหลาย เมื่อมีคนหายแล้วขอให้เราทำแบบอัครทูตเปโตรและยอห์นถวายเกียรติแด่พระนามของพระเยซูทันที อย่าไปโอ้อวดว่าเป็นด้วยความชอบธรรมของตัวเอง หรือเป็นไปด้วยฤทธิ์ของตัวเองที่มีมากกว่าคนอื่น ฉันมีของประทานแบบนี้ ฉันมีของประทานในการรักษา อย่าลืมคุณแค่วางมือ แต่พระเยซูต้องไปโดนเฆี่ยน ถวายเกียรติแด่ผู้ที่ไปถูกเฆี่ยนเพื่อให้เขาหาย แล้วเราจะพบกันใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ